สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้จักกันไหมคะ น้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์มันคืออะไร นุ้งหนิงก็เพิ่งรู้จักนี่แหละค่ะ มีพี่ที่สนิทกันแนะนำมานะคะ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้ดีมาก ทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้ ทำไมต้องเป็นเมอร์ลิส ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ในตลาดมีกี่ยี่ห้อ แต่เท่าที่ดูนะ ยี่ห้อนี้แพ็กเกจอะไรขวด บรรจุภัณฑ์เขาก็ดีดูพรีเมียมมากค่ะ ดูสิคะ แล้วก็มีค่าเป็นด่างสูงค่ะ เขาบอกว่ามีค่าเป็นด่าง 9.5 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเทสไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่านุ้งหนิงเองก็ต้องเช็คอะค่ะ ไม่อยากจะเชื่อใครได้มา เพิ่งได้มานะคะ มาเทสกันเลยนะคะ เราก็มาเช็คความเป็นกรดด่างได้ค่ะ น้ำในแก้วในขันเล็กๆนี้นะคะ เป็นน้ำดื่ม เป็นน้ำกรองแอมเวย์นะคะ ส่วนน้ำในถ้วยนี้เป็นน้ำ Merris ก็คือน้ำด่างตัวนี้ค่ะ เราก็ใช้กระดาษเนี่ยค่ะ กระดาษเขาเรียกกระดาษอะไรนะลิตมัสหรืออะไรเนี่ยค่ะ สมัยเราเรียนเนาะ ซึ่งมันคุณภาพกระดาษก็อาจจะมีผลก็ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันก็อยู่ในเซตเดียวกัน ลองมาแช่ไว้ในน้ำสองอย่างนี้นะคะ คือถ้ามันเปลี่ยนสี มันก็จะเห็นแถบสีอะค่ะ เราก็เช็คแถบสีได้ว่าเป็นกรดหรือด่าง ว้าว ดูนะคะ น้ำอัลคาไลน์สีเป็นออกแบบน้ำอะไรอะฟ้าม่วงน้ำเงินอะไรไปเลยค่ะ แต่ฝั่งนู้นเนี่ย หยิบไม่ได้ เนี่ยฝั่งเนี้ย น้ำด่างที่ว่า Merris นะคะ น้ำเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเลยค่ะ แต่ฝั่งซ้ายอะน้ำกรองที่น้องหนิงดื่มทุกวันนะคะ ก็สีไม่ค่อยเปลี่ยน เราก็เปิดหาแถบสีใน Google เลยนะคะ เช็คค่าความเป็นกรดด่างนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าน้อยกว่า 7 นั่นคือมันมีความเป็นกรดนะคะ ถ้า 7 พอดีก็คือเป็นกลาง ถ้ามากกว่า 7 ก็คือเป็นด่างนี่ไงคะ น้ำอัลคาไลน์ที่นุ้งหนิงเอามาเช็คเนี่ย สีมันก็จะออกแบบน้ำเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเป็นความเป็นด่างจริงๆค่ะ ตามที่เขาเขียนมานะ เขาเขียนมา 9.5 ค่ะ แต่เราก็เช็คสียากนะ แต่ก็สรุปว่ามันเป็นด่างจริงๆ นี่เราหาแถบสีดูนะคะนะมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ย 9 ประมาณ 9 ประมาณ 9 หรือ 10 นั่นแหละ ยังค่ะ ยังไม่พอใจนะคะ นุ้งหนิงมีเครื่องเทสค่า pH อีกตัวหนึ่งคือเครื่องแบบนี้นะ แต่เครื่องนี้ก็ซื้อทิ้งไว้นานแล้วล่ะค่ะ ไว้เช็คค่าของน้ำนี่แหละ จริงๆที่ดีให้ดีนะคะ มันต้องมีการตั้งค่าเครื่องก่อน แต่อันนี้ไม่ได้ตั้งค่านะคะ ก็เอามาใช้เลย มีน้ำตอนนี้นุ้งหนิงจะใช้น้ำ3ประเภทนะคะ น้ำอันแรกแก้วแรกอันนี้คือ น้ำประปาจังหวัดเชียงราย นี่มันก็เริ่มขึ้นเลขแล้วนะคะ มองเห็นไหมคะเนี่ย เลขอะไรเนี่ย 8 กว่าค่ะ สตาร์ทที่ 8 กว่า แสดงว่าน้ำประปาเชียงรายก็มีความเป็นด่าง อยู่เหมือนกัน นะคะ มาดูน้ำกรองแอมเวย์บ้างนะคะ นุ้งหนิงใช้มาเป็น 20 ปีแล้วค่ะ เพราะเครื่องกรองเขาอะ ดีมากคือในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคนะคะ ได้ 99 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ค่า pH ไม่เคยรู้นะ จำไม่ได้ แต่ที่เราวัดได้ตอนนี้คือประมาณ 7 กว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้เครื่องนุ้งหนิงมันวัดดีหรือเปล่าก็ต้องขออภัยนะคะ แต่เครื่องกรองแอมเวย์เขาจะดีหลายเรื่องค่ะ ก็จะมีแร่ธาตุที่จำเป็นเยอะ สุดท้ายนะคะ น้ำเมอร์ลิส เทกันสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราย้าย ตัว test ตัวนี้นะคะ มาที่แก้วน้ำเมอร์ลิสนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ เริ่มต้นที่แน่ๆ9ค่ะ 9 กว่าจริงๆด้วย เหมือนกับที่เขาเขียนไว้ที่ข้างขวดเลยนะคะว่า 9.5 ก็ เราลองวางเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ดูว่ามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงสักเท่าไหร่ ก็เนี่ยค่ะ ก็ที่ 9 กว่าอยู่จริงๆค่ะ ก็แสดงว่าที่เขาโฆษณาว่าของเขามีความเป็นด่างสูง มันก็สูงจริงค่ะ เครื่องนุ้งหนิงวัดได้ตั้ง 9.8 ก็โอเคนะคะ เปรียบเทียบให้ดูทั้ง 3 ประเภทแล้วก็อันนี้เป็นด่างมากที่สุดคือเมอร์ลิสค่ะ สรุปก็คือหากใครต้องการที่จะหาน้ำด่างมาดื่มนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่านุ้งหนิงได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่ามันมีค่าความเป็นด่างสูงจริงๆนะคะ แต่เรื่องประโยชน์หรือการช่วย ร่างกายสุขภาพยังไงนี่ไม่ขอตอบตอนนี้นะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ดื่มเลยค่ะ เพิ่งจะดื่มได้ขวดเดียวเองนะคะ ถ้าดียังไงเดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้ามาบอกนะคะ ก็ทุกคนไปหาประโยชน์ได้นะคะ แต่น้ำด่างมันก็มีทั้งคุณและโทษอยู่เหมือนกันนะคะ ร่างกายเราอ่ะมันก็ต้อง balance ค่ะ ทั้งกรดและด่างร่วมกันนะคะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวนุ้งหนิงจะทิ้งเบอร์โทรของ พี่ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายตัวนี้ให้ทราบนะคะเผื่อทุกคนจะได้ไปค้นหานะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายท่านก็กำลังศึกษาเรื่องน้ำด่างกันเพื่อสุขภาพกันเยอะเหมือนกันนะคะ ก็พิจารณากันเองตามเหมาะสมนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ